อะไรนะ
พรุ่งนี้ไหวไหม
พรุ่งนี้เหรอไหวไหว ไหว
ผมเปิดรับ JK 20,000 นะ
แต่ว่า
ดอกหรือใด
ผมยืนยันไปแล้วนะลุงเรื่องที่ลุงบอกว่าไอเนี่ย เรื่องแพ้อะเนาะ จะได้ให้เมืองคนอื่นได้ มันเป็นการจับฉลากหมดเลยนะลุง
ไอ้นี่เลยใช่ปะก็คือจับฉลากอ๋อ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ถ้ารอบแรกอะแพ้แล้วมันตกรอบเลยถูกไหมลุง
ถูกต้อง
แต่ว่าตอนนี้ถ้าแพ้เนี่ยจะให้ลงไปอยู่สายล่างแล้วก็จับฉลากว่าจะเจอประเทศไหน
เย็ด
เจอกันประเทศไหนมันจะได้แบบไอ้นี่แหละเนาะมันจะได้ช่วยกันกับ
เฟี้ยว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 
กับไอ้นี่ด้วย
เฟี้ยวเฟี้ยว
กับทุกเมืองด้วย สมมติถ้าลุงไอ้ LK แพ้ LK ก็ลงมาเจอกับสมมติ XD แพ้ XD ก็ลงมาแต่ว่าจะจับ
กันต่อ
ใช่แต่ว่าจะจับไอ้เมืองเนาะ จับเมืองว่าจะไปเจอกันที่เมืองไหน
นี่เฮียต้องไปสตาร์ทาวน์นี้เฮียจัดเลยนะ
ก็ <laughs> จับแบบไอ้นี่เลยลุงจับสดเลยว่าจะเจอเมืองไหนเมืองอื่นเมืองนั้นจะได้ให้ เขาจะได้ผลประโยชน์ด้วยแหละผมคิดว่านะ
ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นการแข่งชิงรางวัลอะไรอะเนาะเราเป็นแข่งแบบ
เอามันอะ
สนุกสนุกอะใช่ใช่ครับ ลุงซ้อมอยู่เหรอครับเนี่ย
ซ้อมเพิ่งเสร็จเนี่ยเพิ่งเสร็จตี 3เนี่ย เหี้ยตื่นโอ้โห 4 ทุ่มอะวันเนี้ย
พรุ่งนี้แชท น่าจะเดือดกว่าคนเล่น
เดือดพรุ่งนี้เดือด
เดือดแน่ผมบอก
เปิดซับโหมดไปเลย
ปล่อยโคตรหงุดหงิดอย่างโง่กันเลยไอ้เหี้ย
เสมอ8-8เสมอ8-8
ลุง stream อยู่นะ
เสมอ8-8
แต่ว่าเล่นแค่รอบเดียวพอเนาะคนแพ้ครับลุง ต้องเดี๋ยวต้องเขียนกฎเพิ่ม
ได้
เล่นแค่รอบเดียวพอ
แม่งไอ้เหี้ยหงุดหงิดกูเล่นไปกูหงุดหงิดอ่ะมึงเห็นจีบีดปะกูขว้างทิ้งกันตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
กูบีบกูแบบ
แล้วมึง stream อยู่ปะ
ไม่ได้ stream ผมตั้งใจเล่นลุงผมลงนานแล้ว
ชนะหรือแพ้นะครับลุงเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะอ๋อซ้อมกับไอ้นี่เสมอ
ฮะ
ใช่เสมอ
ลุงเสมอ SMD เลยเหรอ
เสมอ
อุ้ยงั้นไม่นี่นะถ้าชุดรวมลุงเสมอไม่ใช่ JK ใช่ไหมฮะ
เพิ่งจับใช่ใช่ใช่ออสตาเพิ่งจับปืนเพิ่งจับปืนกันได้เพิ่งจับปืนกันได้เมื่อกี้เนี้ย เพิ่งจับจุดปืนเล่นกันได้เว้ยโคตรเหนื่อย
งั้นมัน
ไอ้หมึกพี่แบบหงุดหงิดจัดเลยอ่ะ เชื่อป่ะแบบพี่แบบทุบโต๊ะทำให้หลุยดิแบบงอม
มันเหนื่อยกันแล้ว
โอ้พี่ผมก็ยิงไม่โดนพี่ต๊อด
ผมก็ยิงไม่โดนกัน
คุยกับทีมมันนึง ว่าไงน้อง อ้าว ว่าไงน้อง
อันนั้นชุดอะไรอ่ะลุง
ชุดออสตาไง
ออสตา
ออตา
อ๋อไม่ใช่แฟมหลักเหรอ
ไม่ใช่ก็ออสตาไงก็แฟมแหลกแฟมไอ้นี่ไง
เดินไปเปิดรับแทงดิพรุ่งนี้ LK หรือว่า JK เปิดรับแทง OC เลย
พรุ่งนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้วันแข่งใช่ป่ะลุง
ใช่ใช่ไม่ที่มึงโดนกูเกิน2 win เพราะว่าพวกกูขึ้นมาตกบนตึกกันไง
ฮะอ๋อรับ LK
พี่ตา
ครับ
พี่บิ๊กกับพี่กอฟเขาจะแทง LK 20,000เอาไหม
จ่ายยังจ่ายมึงยัง
แต่คุยได้เขาจะแทง
โอเคงั้นมึงของกูโอนก่อน
พี่มานะพี่คุยกับทีมแป๊บนึง
ได้ครับได้ครับพี่
แต่ที่คิงบอกครับก็คือ สายแพ้จะมาเจอกันสมมติใครแพ้ก็ยังได้เล่นต่อนะครับเล่นกันแค่1แมตช์ที่คิงบอกสมมติใช่ปะ ผมไปเจอกับLK ไปเจอกับซิกซิก แล้วก็ต้องมาจับฉลากเมืองสุ่ม5เมืองก็มี เบคอน แฟมสตาร์ทาว ซัมเมอร์ก็คือจะสุ่มเลยว่าจะได้ลงเมืองไหนสายล่างนะสายล่างจะได้ลงเมืองไหนสมมติ ซิกซิกกับ LK จับได้แฟมอย่างเงี้ยก็คือ1แมตช์ก็คือจบเลยวันนั้นก็คือไม่มีเหย้าเยือนนะอันนี้คือสำหรับสายล่างที่คิงพูดมา อันเนี้ย work หวานเจี๊ยบ ถือว่ายังได้เล่นเพราะว่าเงินรางวัลไม่มีอ่ะแต่สุดท้าย คนมาเล่นมันก็ได้ไปโปรโมทไงเพราะสตรีมเมอร์ก็เยอะด้วย วันนี้เป็นไงทำได้ดีทำได้ดีวันนี้เล่นดีปืนเล่นดีจัดเลยปืน10คนวันนี้เล่นดีจัด ไอเซิร์ฟไปไหนแล้วไปแล้วเหรอ พรุ่งนี้เข้าเมืองนะทุกคนพรุ่งนี้เราเข้าเมืองกัน ไปเล่นงัดงงัดร้าน
บัตรเอาวันนี้ได้ไหมลุง
วันนี้ก็ได้วันนี้มึงก็เข้าไปเลยวันนี้ถ้าว่างก็เข้าไปเลย
พรุ่งนี้คือซ้อมในเมืองเหรอครับ
อาจจะไม่ได้ซ้อมอาจจะแบบเราเล่นกันผ่อนคลายกันอะอาจจะไม่ได้ซ้อมอาจจะเล่นกันนิดหน่อยเดี๋ยวดูก่อนวันนี้น่าจะได้ซ้อมนะคิดว่าซ้อมนิดหน่อยอะ วอร์มมือ
แล้วพวกชุดใส่ชุดอะไรครับ
ใส่ชุดน่าจะมีชุดแฟมนะ
เอามีชุดแฟมโอสตาลงมั้ง
ใช่มีชุดแฟม
โอเคครับ
เลขอะไรครับพี่เป๊ปเลขอะไรอ่ะ
พี่ไม่รู้เลขว่ะ ไม่รู้พี่กด dot มาน้อง
เข้าแฟมแป๊บนึง
<laughs> ดอทอย่างไวเลย
พี่เป๊ปหาทีมซ้อมไหมล่ะพรุ่งเนี้ยหาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะมันจะได้ไม่ต้องซ้อมดึกมากอ่ะ
หาเพียรไปเลย
ไม่วันพรุ่งนี้จะมี TC จัดการคู่ซ้อมให้เราไม่ใช่หรอ
ซ้อมในเมืองใช่ไหมพี่
ซ้อมในเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ซ้อมในเมืองน่าจะ
ซ้อมกี่โมงครับผมอยากซ้อมแบบไวหน่อยอ่ะลุง
ประมาณสัก 3-4 ทุ่มอ่ะ
3-4 ทุ่ม
สองไม่ลุงสี่มันดึกเลยอ่ะสักสองเลยลั่นๆเลย
3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
อ๋อนี่รอใครหรือเปล่า
2 ทุ่ม
รอใครหรือเปล่าร
อกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยมึงจะรอใครอ่ะ
แฟนไอ้เหี้ย
เอางี้ผมเล่น39คนล้อกันลุงมาทีหลัง
เออมึงเล่นรอมึงเล่นไปก่อนเลย เล่นไปก่อนเลยพอพี่ช่วงนี้พี่ไอ้นี่ไงดูเซิร์ฟด้วยไง
ทำเซิร์ฟ
เออเซิร์ฟมีปัญหานิดหน่อย เลยมาสายนะ
ต้องบอกลุงอ่ะ
ไม่ไหว
มึงต้องบอกลุงไว้วันพรุ่งนี้ติวให้เขาแบบดีๆเลยอ่ะช่วงแบบ
พรุ่งนี้ติวอะไร
ไม่พรุ่งนี้พี่อาจจะซ้อมในเมืองซ้อมเมืองพี่ใช่พรุ่งนี้ซ้อมเมืองพี่ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็แข่งละ
เอ้าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เนี่ยลุง
พรุ่งนี้คือวันที่4วันนี้ไง
วันนี้
พรุ่งนี้แข่ง
วันเนี้ย
วันนี้
วันนี้แข่งเหรอ
พรุ่งนี้แข่งไงพรุ่งนี้แข่ง
พรุ่งนี้แข่งดิ
ใช่วันนี้ซ้อมอีกวันหนึ่ง
ลุงทำได้เด้อผมบอกก่อน
เต็มที่เต็มที่เต็มที่ เอาหนุกเอามัน
โอ้มันไม่มันแต่ลุงคนมันแทงไปด้วยอ่ะ จริงๆมันแทงแบบมันเสียไม่ได้เสียหน้าไม่ได้
เออ
ลุงต้องเอา
เต็มที่เต็มที่ทุกอย่าง
ถอนเอาแบบสุดๆเลยนะลุง
กลัวเอาไอ้ชักลงวันพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัว
เอาไปแบบเป็นหลุมเดิมอ่ะ
เออหลุมเดิมเลยหลุมเดิมเลยเดี๋ยวให้คนไปฉี่ด้วยไอ้เหี้ยวันพรุ่งนี้
ผมจะไปฉี่เอง
เออ
ภาคแบบ
พรุ่งนี้เจอบ้านลุงปะใช่ไหม
เจอบ้านพี่
ผมเวลาผมไปดูผมภาคแล้วผมไม่เอียงร้อยก็เป็นกลางสุดเลยลุงเกมอะไรลุงจะเล่นอะไรต่อเนี่ย
เดี๋ยวเข้า GTA แป๊บหนึ่ง
โอเคครับลุงถ้าลุงจะเล่นเกมอะไรทักมาเด้อ
ได้น้องได้เลยโอเคจัดไปเดี๋ยวมาแป๊บ
Sound muted.
รอดูตอนอุ้ม <coughs> วันพรุ่งนี้ได้ train อีกวันหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่ได้ train ตำรวจเลยตำรวจเขาคัดตัวตึงมาเลยครับตำรวจคัดตัวตึงมา
You were moved.
ตำรวจคัดตัวตึงมาแล้วก็มีหมอ แต่ผมเชื่อได้วันพรุ่งนี้คนดูน่าจะสนุกอย่าลำกันนะสำหรับ JK นะครับหรือว่าแฟนคลับแฟมห้ามลำดูให้มันสนุกผมมองว่าพรุ่งนี้บัฟเดือดแน่บัฟหลุดปรับผ้าเอ๋อผมว่าเชื่อได้ว่าผมไม่หลุดแต่คนอื่นอ่ะไม่รู้ตำรวจคัดรวมกัน 1.0 น่าจะรวมนะน่าจะคัดรวมมาอยู่นะตึงๆแบบคนที่แบบไล่เคสแบบ 1-1 เก่งอะไรประมาณเนี้ยมาพรุ่งนี้ทำเต็มที่ครับพรุ่งนี้ทำเต็มที่พรุ่งนี้ทำเต็มที่เต็มที่พรุ่งนี้เต็มที่ครับไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไงแต่พวกผมเต็มที่วันนี้ถือว่าซ้อมได้ดีแก้เกมได้ไวนะวันนี้ซ้อมได้ดีแก้เกมได้ไวกับเสียไม่ได้เราเริ่มรู้ใจกันมากขึ้นแล้วเริ่มจับจุดเรียกเพื่อนถูกแล้วจับจุดเรียกเพื่อนถูกวันนี้มีภาพขึ้นเยอะตอนแรกผมคิดว่าจะแพ้เขา 10-0 ด้วยซ้ำนะวันเนี้ยคิดว่าจะแพ้ต้องแพ้เขาตอนแรกนะแต่ผมว่าผมควรเล่นปืนว่ะผมไปเล่น support ในวง fight ผมตายฟรีว่ะไม่ work ว่ะผมมองว่าปืนเป็น support ที่ทรงพลังที่สุดผมว่าผมควรเล่นปืนคือผมลงไปเล่นผม support ได้ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เยอะเท่าปืนอ่ะผมเล่นปืนแล้วผมรู้สึกว่าผม support เพื่อนได้เยอะกว่าใช่ปืนมันมีคุมเกมได้ไงมันพูดได้คุมเกมได้พรุ่งนี้ซ้อมกับรับไรลักไปดูไม่ครับน่าจะไม่ได้ซ้อมกับไรลักซ้อมไอ้นี่ก่อนซ้อมกักศพก่อนเอ้ยไม่ใช่ซ้อมใน fam ก่อนซ้อมใน fam ก่อน ลาก่อน R35 กูไอสัตว์72 ล้านไอ้เหี้ยรถมอด ไอ้เหี้ยคันนี้มีกล่องจูนนิกไอสัตว์ดีนะไอ้เหี้ยเมื่อวานนี้กูก็เอาคันนี้มาขับไอ้เหี้ยวันนี้เว้ย วันนี้ตอนผมอยู่ถึงบ่าย 4บ่าย 3นะผมเข้าเซิร์ฟมาผมเอาคันนี้ทิ้งไว้เหี้ยดีนะไม่โดนงัดไอสัตว์ ไอ้เหี้ยผมเอาทิ้งไว้เลยกลางถนนเลยสัตว์ โอ้ยเหี้ยถ้าคนงัดไปกูก็ไม่รู้อยู่ดีนะเว้ยว่ากูมีกล่องจูนอ่ะ โอ้ยเหี้ยเกือบซวยแล้วไอ้สัตว์ แพ้ที่ไหนก็ได้จะแพ้แต่ คาบ้าน ต้องบอกกับทุกคนอย่างนี้คือว่าผมมองว่าแฟมอะสคริปต์แฟมหรือว่ารูปแบบการเล่นของแฟมอะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้ก็มีนะเว้ย มันมีเปอร์เซ็นต์แพ้เยอะกว่าสมมติถ้าผมเปรียบเทียบอะผมเปรียบเทียบอย่างสตาร์ทาวอะกับแฟมอะ คือ แฟมอะไม่จำเป็นต้องเล่นเข้าขากันมาก fight วงนัวชุบเพื่อนแค่นั้นหน้าที่แค่นั้นแต่สตาร์ทาวอะชุบเพื่อนไม่พอดึงศพ หาเพื่อนหาศพเพื่อนโคบปืนนู่นนี่นั่นวิธีการเล่นอะสตาร์ทาวยากกว่า นึกภาพไหมครับแฟมอะผมมองว่าแฟมอะเล่นง่ายกว่าสตาร์ทาวใช้ หลายๆอย่างผสมผสานเข้าไปสมอง ทีมเวิร์กนู่นนี่นั่นแต่แฟมอะ ทีมเวิร์กหนึ่ง สมองไม่ต้องก็ได้นึกภาพปะสมองมึงถอดทิ้งที่บ้านเลยก็ได้